ก็สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ผมวรภพวิริยโรจน์นะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน และก็เป็น คณะกรรมการ การเงินการคลังนะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมาแถลงข่าวนะครับ ในการ รับเรื่องร้องเรียนนะครับ จากผู้เสียหายกรณี call center นะครับ ที่กำลังได้รับผลกระทบ แล้วก็เสียหายอย่างหนักนะครับมีหลากหลายท่านนะครับ ก็ในตรงนี้ก็ขออนุญาตให้ นายพงศ์ประพันธ์นะครับ นิตยารัมประพงศ์นะครับ เป็นตัวแทนผู้เสียหายที่มายื่นเรื่องต่อคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสภาผู้แทนราษฎรให้เร่งรัดดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปครับเชิญ
สวัสดีครับผมพงษ์ประพันธ์นิตยารำพงศ์นะครับวันนี้ผมได้มายื่นเรื่องหนังสือเรื่องเกี่ยวกับคดี call center เกี่ยวกับให้กับท่านสสวิริยโรจน์นะครับ โดยที่ ตัวเรื่องคดี call center นี้ผ่านมา3 ปีตั้งแต่3 ปีที่ผ่านมามีผู้เสียหาย มากกว่า 770,000 คดี มีมูลค่าความเสียหายมากกว่า 80,000 ล้านบาทซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายนี้ ประสบความเสียหายภายในเดือนธันวาของเดือนปีที่แล้วนะครับ ตรงนี้ ผมเลยอยากจะแจ้งเรื่องความเสียหายให้ ฟ้องเรียนเรื่องความเสียหายให้กับธนาคารแห่งประเทศไทยโดยที่เราก็ขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทยที่ได้มีการจัดการเรื่องการจัดระดับสีบัญชีม้า ตรงนี้ทำแล้วแต่ว่าตรงนี้ผมยังส่วนตัวยังคิดว่า ตรงการจัดบัญชีม้ามันยังเป็นแค่การแก้ปัญหาปลายเหตุ ยังไม่สามารถ แก้ปัญหาให้กับผู้ที่เสียหายไปแล้ว หรือว่า ยังมีการป้องกันที่ไม่ดีพอ ตรงนี้เลยจะ สื่อให้กับธนาคารพาณิชย์นะครับได้รับผิดชอบเกี่ยวกับ การ ติดตาม เส้นเงินของผู้เสียหายรวมถึง ระบบคริปโตและการโอนเงินไปต่างประเทศ รวมถึง การที่ธนาคารพาณิชย์ได้เช่นมีคดีที่ว่า มิจฉาชีพ call center เข้าไปที่ชุมชนเล็กๆเพื่อไปรับจ้างเปิด บัญชีม้าให้กับทุกคนในชุมชนนั้นเป็นจำนวนมากโดยใช้การเปิดบัญชีออนไลน์หรือมีคดีที่พนักงานของธนาคารได้ขายข้อมูลให้กับ มิจฉาชีพตรงนี้ถือเป็นการรั่วไหลที่ทำให้ก่อเกิดถึงความเสียหายจำนวนมาก ตรงนี้เลยอยากให้ทางธนาคารมีการระบบพัฒนาการ จัดระบบ แจ้งเตือนเจ้าของบัญชีมีการระงับการโอนเงินที่ผิดปกติ ให้ดีขึ้นทำให้สามารถไปอายัด เงินมาให้ได้ทันและให้ทั้ง ประชาชนและตำรวจสามารถเดินเรื่องเพื่อ เอาเงินมาให้ จับทั้งจับมิจฉาชีพและเอาเงินคืนมาได้อย่างรวดเร็วครับ โดยที่ตรงนี้ผมก็ได้มีการไป แจ้งฟ้องร้องเรียนที่ ศาลปกครอง ถึงทั้งธนาคารและหน่วยงานต่างๆให้รับผิดชอบกับเรื่องนี้ เลยอยากจะขอให้พี่น้องประชาชนที่เสียหายในลักษณะคดี call center ใกล้เคียงกันนี้ไป ฟ้องความที่ศาลปกครองด้วยกันเพื่อให้มีพลังมากขึ้นเป็นประชาชนร่วมมือกันครับ